เมืองละฮอร์ ปากีสถาน ย่านกุจจาปุระเป็นพื้นที่พักอาศัยขนาดกลางไม่หรูหราแต่ก็ไม่แออัด แฟลตสี่ชั้นแบบมีหลังคารวม ร้านของชำอยู่ชั้นล่าง คนในชุมชนรู้จักกันพอสมควร วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ตำรวจได้รับแจ้งเหตุฉุกเฉินจากห้องพักหนึ่งในอาคารนั้น ร่างของหญิงสาววัย ยี่สิบแปด ปีชื่อตัยยาบาถูกพบแขวนคออยู่ในห้องนอน ขณะพบศพไม่มีใครอยู่ในห้อง และไม่มีจดหมายใดถูกทิ้งไว้ สิ่งที่ทำให้คดีนี้ไม่ธรรมดาคือ เธอเพิ่งแต่งงานได้เพียงสิบวัน กับชายชื่อ สุไลมาน ซึ่งอาศัยอยู่ในห้องเดียวกันนี้ ตำรวจเริ่มสอบสวน พบว่าคืนก่อนหน้าเธอโทรหาครอบครัว และพูดเพียงสั้นๆ ว่า เขาทำร้ายฉัน เขาไม่ใช่คนที่ฉันคิดว่าเขาเป็น จากนั้นก็วางสาย พ่อกับพี่ชายของตัยยาบาโทรกลับแต่เธอไม่รับอีกเลย จนกระทั่งเช้าวันถัดมา มีคนโทรมาจากตำรวจว่า ร่างของเธอถูกพบในห้อง สิ่งที่น่าสังเกตคือ มือถือของเธอถูกพบในลิ้นชักไม่ใช่ข้างร่าง ไม่มีร่องรอยของการล็อกประตูจากด้านใน ไม่มีจดหมายหรือบันทึกการพูดถึงการปลิดชีพตัวเองในโทรศัพท์ และสุไลมานหายตัวไปไม่อยู่ในที่เกิดเหตุ ไม่กี่ชั่วโมงถัดมา ตำรวจติดตามตัวสุไลมานได้ที่บ้านญาติ เขาถูกควบคุมตัวทันที และบอกว่า ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนผมออกจากห้องตอนเช้าเธอยังนอนอยู่ แต่เมื่อตำรวจเริ่มตรวจสอบประวัติของเขา ก็พบสิ่งที่ตัยยาบาเพิ่งรู้ก่อนเสียชีวิตไม่นาน สุไลมานมีภรรยาอยู่แล้ว และไม่เคยบอกเธอมาก่อน ตัยยาบาอายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นหญิงโสดที่ทำงานพาร์ทไทม์ในร้านเสื้อผ้าสตรีแห่งหนึ่ง ฐานะปานกลาง ครอบครัวเคร่งศาสนา พ่อแม่ยังมีชีวิต เธอเคยมีประวัติหมั้นกับผู้ชายคนหนึ่งเมื่อสองปีก่อน แต่ฝ่ายชายถอนตัวออกไปก่อนแต่ง โดยให้เหตุผลว่าไม่เหมาะกัน นั่นเป็นเรื่องที่ทำให้เธอรู้สึกผิดกับครอบครัว และอยากมีครอบครัวให้เร็วขึ้น สุไลมานเข้ามาในชีวิตเธอผ่านทางญาติห่างๆ มีการนัดเจอเพียงสองครั้งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เขาอายุประมาณ สามสิบสาม ปี ทำงานในธุรกิจขนส่งเอกชน พูดจาดี แต่งตัวดี มีรถของตัวเอง ครอบครัวของเขาไม่ได้มาร่วมพูดคุย แต่เขาบอกเธอแค่ว่า ผมอยู่อิสระ ครอบครัวอยู่ต่างจังหวัด อยากมีคนที่เข้าใจและไม่ถามมาก ตัยยาบาเชื่อว่า นี่อาจเป็นโอกาสที่เธอไม่ควรปล่อยผ่าน ญาติผู้แนะนำก็บอกว่า คนนี้จริงใจถึงไม่รวยแต่มีวุฒิภาวะ งานแต่งจัดแบบเงียบๆ ไม่มีการเชิญแขกมาก ไม่มีการไปพบครอบครัวฝ่ายชาย และจัดพิธีที่บ้านของตัยยาบาในละฮอเท่านั้น หลังแต่งทั้งคู่ย้ายไปอยู่ด้วยกันในแฟลตชั้นสอง ย่านกุจจาปุระซึ่งสุไลมานเช่าไว้ก่อนหน้านั้น ตัยยาบาบอกกับเพื่อนในร้านเสื้อผ้า ไม่กี่วันหลังแต่งว่า ฉันไม่เคยรู้สึกกลัวผู้ชายคนไหนแบบนี้ บางทีเขามองฉันเหมือนไม่ใช่คนในบ้านเดียวกัน แต่เธอไม่ได้เล่ารายละเอียด และยังคงไม่กลับไปบ้านของพ่อแม่ เพียงโทรหาทุกวันและบอกว่าปรับตัวอยู่ ในวันที่เจ็ดหลังแต่ง เธอโทรหาน้องชาย เสียงในสายดูเบา พูดช้า และมีประโยคที่ถูกบันทึกไว้ในคำให้การคือ ถ้าฉันไม่โทรหาพรุ่งนี้อย่ารอ คืนวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือน เป็นคืนที่เงียบมากในอาคารแฟลตสี่ชั้นแห่งนั้น เพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามจำได้ว่า ไม่ได้ยินเสียงทะเลาะหรือเสียงขอความช่วยเหลือ แต่ในเวลาประมาณสี่ทุ่ม มีสายโทรศัพท์ออกจากมือถือของ ตัยยาบา เธอโทรหาน้องสาวของตัวเอง บทสนทนาใช้เวลาประมาณไม่ถึงห้านาที คำพูดที่น้องสาวให้การในภายหลังคือ เขาไม่ใช่คนที่ฉันคิด ฉันอยู่ในที่ที่ไม่รู้ว่าจะออกยังไง ถ้าฉันเงียบไป ช่วยบอกพ่อด้วย จากนั้นเธอก็วางสาย โทรศัพท์ยังเปิดเครื่องอยู่จนถึงเวลาเกือบตีหนึ่ง หลังจากนั้นไม่มีการติดต่อใดๆจากเธออีก เวลาเช้ามืดของอีกวัน ผู้หญิงในห้องติดกันเดินลงมาข้างล่าง เพื่อออกไปซื้อนมตามปกติ เธอบอกว่าเห็นประตูห้องของตัยยาบาปิดเงียบ แต่หน้าต่างห้องเปิดอยู่เล็กน้อย เธอไม่ได้เอะใจ จนกระทั่งเกือบเก้าโมงเช้า เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาที่ตึกพร้อมรถพยาบาล มีคนโทรแจ้งว่า มีหญิงสาวนอนหมดสติในห้องแฟลตชั้นสอง เมื่อประตูถูกงัดเข้าไป พบร่างของตัยยาบาอยู่ในสภาพแขวนกับผ้าคลุมศีรษะ ภายในห้องมีสภาพปกติ ไม่มีร่องรอยการรื้อค้น ไม่มีคราบผิดปกติ ไม่มีจดหมายลาตาย ของบางชิ้นที่เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐาน คือ โทรศัพท์ของเธอถูกวางในลิ้นชักชั้นล่างไม่ได้อยู่ข้างเตียง เครื่องสำอางถูกจัดไว้เป็นระเบียบไม่มีรอยแตกหรือหล่น กระเป๋าถือของเธอมีเงินสดอยู่ครบ และที่สำคัญไม่มีเสื้อผ้าหายไปเลยแม้แต่ชุดเดียว หลังจากพบร่างของตัยยาบาในห้องพัก ตำรวจได้เบาะแสสำคัญจากครอบครัวของเธอ ว่าเธอเคยโทรศัพท์กลับบ้านหลายครั้ง และเคยพูดถึงคำว่า เขาซ่อนบางอย่างไว้ แต่ฉันยังไม่รู้คืออะไร ไม่นานหลังจากพบร่าง เจ้าหน้าที่สามารถติดตามตัวสุไลมานได้ที่บ้านญาติในละฮอร์ เขาถูกควบคุมตัวทันทีเพื่อสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนก่อนหน้า คำให้การรอบแรกของเขาคือ ผมออกจากห้องแต่เช้า เธอยังนอนอยู่ ตอนกลับมา ถึงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อตำรวจตรวจสอบเพิ่มเติม พบข้อมูลจากทะเบียนราษฎร์ว่า สุไลมานเคยจดทะเบียนสมรสมาก่อนหน้านี้แล้วกับหญิงอีกคนหนึ่ง และยังไม่มีการหย่า เขาไม่เคยแจ้งเรื่องนี้กับตัยยาบาหรือครอบครัวของเธอ ไม่มีใครรู้ แม้แต่ญาติที่แนะนำให้รู้จักกัน เมื่อถูกถามว่าทำไมไม่บอก เขาตอบสั้นๆ ว่า มันไม่สำคัญ เพราะผมไม่ได้อยู่กับคนเก่าแล้ว คำพูดนี้ทำให้เจ้าหน้าที่เริ่มตั้งข้อสังเกต ว่าอาจมีแรงจูงใจซ่อนอยู่ ทั้งในแง่การปกปิดสถานะ และความสัมพันธ์ที่อาจไม่ได้ราบรื่นตั้งแต่ต้น ในโทรศัพท์ของตัยยาบา ตำรวจพบข้อความสนทนาในแอปพลิเคชัน ที่เธอพูดกับเพื่อนว่า ฉันเพิ่งรู้ว่าเขาแต่งงานมาก่อน ฉันเริ่มกลัวเวลาอยู่กับเขา โดยเฉพาะตอนเขาเงียบ ข้อความสุดท้ายในแชทของเธอคือ เขาขังฉันไว้เมื่อคืน ไม่ให้โทรหาใคร ในการสอบสวนต่อเนื่อง ตำรวจเริ่มเดินสายเก็บข้อมูลจากผู้พักอาศัยในแฟลต โดยเฉพาะห้องที่อยู่ใกล้กับห้องของตัยยาบา ผู้หญิงห้องตรงข้ามให้การว่า ในคืนก่อนพบศพ เวลาประมาณสองทุ่มกว่า เธอได้ยินเสียงจากห้องฝั่งตรงข้าม ไม่ใช่เสียงร้องหรือขอความช่วยเหลือ แต่เป็นเสียงผู้ชายพูดด้วยน้ำเสียงแข็ง และมีเสียงของผู้หญิงพูดสั้นๆ เหมือนกำลังพยายามอธิบายอะไรบางอย่าง หลังจากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมง เสียงก็เงียบไป ตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องหน้าทางเข้าตึก พบว่าสุไลมานออกจากอาคารตอนเช้ามืด เดินลงมาพร้อมกระเป๋าสะพายใบเล็ก ไม่รีบไม่ร้อน เดินผ่านหน้ากล้องแบบปกติ ไม่มีสีหน้าหวาดกลัวหรือสับสน ไม่มีใครเห็นเขากลับเข้ามาอีก จนกระทั่งตำรวจไปตามตัวที่บ้านญาติ หลักฐานในห้องที่น่าสังเกตคือ ผ้าคลุมศีรษะที่ใช้ผูกคอ ถูกผูกเข้ากับตะปูบนผนังในจุดที่สูงกว่าระดับไหล่ของเธอมาก ตำรวจจึงเริ่มตั้งข้อสงสัยว่า การปลิดชีพตัวเองในลักษณะนี้ อาจเป็นไปไม่ได้ด้วยตัวคนเดียว และที่สำคัญ ไม่มีรอยเก้าอี้หรือสิ่งของที่เธอจะใช้พยุงตัวก่อนผูกคอ พื้นห้องสะอาด ไม่มีของล้ม ไม่มีร่องรอยขัดขืน เจ้าหน้าที่เริ่มส่งวัตถุพยานทั้งหมดไปตรวจสอบ รวมถึงเสื้อผ้า รอยที่คอ ลายนิ้วมือบนผ้าคลุมศีรษะ และวิเคราะห์แรงดึงว่าสอดคล้องกับการกระทำของผู้เสียชีวิตหรือไม่ ร่างของตัยยาบาถูกส่งไปยังสถาบันนิติเวชของรัฐ ผลชันสูตรเบื้องต้นถูกส่งกลับมาในเวลาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ และในรายงานนั้นมีจุดหนึ่งที่ทำให้ตำรวจเปลี่ยนมุมมองต่อทั้งคดีทันที แพทย์นิติเวชระบุว่า รอยรัดที่คอมีลักษณะลาดเอียงไม่สมดุล จุดเริ่มและจุดสิ้นสุดของรอยนั้นไม่อยู่ในตำแหน่งปกติ มีรอยกดหลายทิศทางบริเวณด้านข้างลำคอ และที่สำคัญมีรอยช้ำลึกใต้ผิวหนังลักษณะคล้ายถูกบีบก่อนเสียชีวิต นอกจากนี้ ผลตรวจภายในช่องปากและลำคอ พบเศษเส้นใยจากผ้าคลุมศีรษะอยู่ในระดับผิดปกติ และไม่มีร่องรอยของการขัดขืนหรือเกาเพื่อดิ้นรนตามแบบที่มักพบในผู้เสียชีวิตจากการปลิดชีพตัวเอง พนักงานสอบสวนตั้งข้อสังเกตว่า ถ้าเธอผูกคอด้วยตัวเอง ต้องมีอุปกรณ์พยุงหรือวัตถุที่ใช้เหยียบก่อนกระทำ แต่ภายในห้องไม่พบวัตถุใดอยู่ในตำแหน่งนั้น และตำแหน่งที่ผ้าคลุมถูกผูกไว้สูงเกินระดับมือของเธอ หากไม่มีการช่วยจากบุคคลอื่น เมื่อผลเหล่านี้ถูกนำมาประกอบกับพฤติกรรมของสุไลมาน เจ้าหน้าที่ตัดสินใจส่งคำร้องต่ออัยการ เพื่อเริ่มกระบวนการตั้งข้อสงสัยว่า ผู้เสียชีวิตอาจถูกทำให้เสียชีวิตโดยบุคคลอื่น สุไลมานยังคงให้การเดิม ว่าไม่อยู่ในห้องช่วงเกิดเหตุ แต่เมื่อถูกถามว่า ใครเป็นคนผูกผ้ากับตะปูสูงขนาดนั้น เขาเงียบ ไม่ตอบ แล้วขอพบทนายส่วนตัวทันที หลังผลชันสูตรยืนยันว่าการเสียชีวิตของตัยยาบาน่าสงสัยว่าเกิดจากการกระทำของผู้อื่น ตำรวจจึงเริ่มตรวจสอบประวัติของสุไลมานในเชิงลึก เมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางไปที่สำนักงานทะเบียนในเมืองละฮอร์ พบว่าชื่อของเขาถูกจดทะเบียนสมรสกับหญิงอีกคนหนึ่ง ที่อยู่ในเขตชานเมืองเมื่อประมาณสองปีก่อน ในแฟ้มไม่มีเอกสารการหย่า และไม่มีหลักฐานว่าเขาเคยขอเพิกถอนทะเบียนสมรสครั้งก่อน แปลว่าในช่วงที่แต่งกับตัยยาบาเขายังมีภรรยาอยู่แล้วตามกฎหมาย หญิงที่จดทะเบียนกับเขาคือ นาฟิซา อาศัยอยู่กับแม่ในบ้านเช่าหลังเล็ก ตำรวจเดินทางไปสอบถาม นาฟิซาให้ข้อมูลว่า ฉันไม่ได้อยู่กับเขามาเกือบหนึ่งปีแล้ว เขาหายไปเฉยๆ ไม่เคยบอกว่าขอหย่า และฉันเพิ่งรู้ว่าเขาแต่งงานใหม่ ตอนเห็นข่าวผู้หญิงคนนั้นเสียชีวิต เธอยังยืนยันอีกว่า เขาไม่เคยพูดว่าจะเลิกกับฉันอย่างเป็นทางการ เขาแค่หายตัวไปแล้วตัดการติดต่อทั้งหมด เมื่อรวมข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ทะเบียน คำให้การของภรรยาเก่า และข้อมูลในมือถือของตัยยาบา ตำรวจเริ่มตั้งสมมุติฐานว่า เขาอาจมีเหตุผลบางอย่างที่ไม่อยากให้ตัยยาบารู้เรื่องภรรยาคนแรก คำถามสำคัญจึงเปลี่ยนจาก เธอเสียชีวิตได้อย่างไร กลายเป็น ใครมีแรงจูงใจให้เธอหายไปจากชีวิตเขา หลังการสอบสวนขยายไปยังประวัติครอบครัวและความสัมพันธ์เก่า ตำรวจจึงนำโทรศัพท์มือถือของสุไลมานเข้าตรวจสอบ โดยขอคำสั่งจากอัยการให้สืบพยานหลักฐานในเครื่องอย่างเป็นทางการ ในนั้นมีข้อความสนทนาหลายชุด รวมถึงข้อความที่เขาส่งถึงเพื่อนชายคนหนึ่ง ซึ่งมีเนื้อหาสั้นๆ แต่ตำรวจระบุว่า สื่อถึงความพยายามปกปิดสถานะของตัวเอง ข้อความที่ตรวจพบ เช่น อย่าบอกใครเรื่องเก่า เรื่องนี้ต้องไม่มีใครรู้ ฉันไม่อยากให้มันพังอีกเพราะเรื่องเดิม อีกชุดหนึ่งที่น่าสนใจ คือข้อความที่ส่งถึงเบอร์ที่ไม่ได้บันทึกชื่อ ในช่วงสามวันก่อนตัยยาบาเสียชีวิต ซึ่งมีประโยคว่า เธอเริ่มรู้แล้ว ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง ถ้าเรื่องนี้ถึงบ้านเธอฉันจะจบ ข้อความทั้งหมดถูกใช้เป็นหลักฐานในการยื่นต่อศาล เพื่อขออนุญาตคุมขังสุไลมานเพิ่มเติม เนื่องจากเริ่มเข้าเงื่อนไขของเจตนาปกปิด และแรงจูงใจทางส่วนตัว สิ่งที่ตำรวจพยายามประกอบเข้าด้วยกัน คือ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน การแต่งงานโดยไม่เปิดเผย พฤติกรรมกดดันภายในห้องพัก และคำพูดของผู้เสียชีวิตก่อนหายไปว่า เขาไม่ใช่คนที่ฉันคิด แม้ยังไม่มีคำสารภาพ แต่ในสายตาของพนักงานสอบสวน สุไลมานไม่ใช่แค่พยาน แต่เป็นผู้ที่มีทั้งโอกาส แรงจูงใจ และพฤติกรรมไม่ตรงกับคำให้การ เมื่อเข้าสู่กระบวนการสอบสวนต่อหน้าพนักงานอัยการ สุไลมานยังคงยืนยันว่า ผมไม่อยู่ในห้องตอนที่เธอเสียชีวิต แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดภาพจากกล้องหน้าทางเข้าตึก พบว่าเขาเดินออกจากอาคารในเวลาประมาณหกโมงเช้า ทั้งที่จากคำให้การในรอบแรกเขาระบุว่าออกไปตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง คำถามคือเขาอยู่ในห้องนานกว่าที่บอกหรือไม่ อัยการถามกลับว่า คุณอยู่กับเธอทั้งคืน ใช่หรือไม่ว่าคุณเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับเธอก่อนพบร่าง สุไลมานตอบว่า ผมจำเวลาไม่ได้แน่ชัด แต่น่าจะใช่ คำตอบนี้กลายเป็นจุดเปลี่ยน เพราะหมายความว่า เขาอยู่กับผู้เสียชีวิตช่วงเวลาก่อนพบร่างจริง แต่ไม่ได้พูดถึงในคำให้การครั้งแรก อีกจุดหนึ่งที่ตำรวจใช้ประกอบคือ ภาพถ่ายสภาพห้องจากคืนเกิดเหตุ แสดงให้เห็นว่า ไม่มีร่องรอยการนอนสองคน เตียงถูกใช้งานเพียงด้านเดียว และไม่มีหมอนสองใบ เจ้าหน้าที่จึงตั้งข้อสังเกตว่า มีความเป็นไปได้ว่า ทั้งสองอาจไม่ได้พักผ่อนร่วมกันในคืนเกิดเหตุ อาจเกิดการโต้เถียงหรือความขัดแย้ง และอีกฝ่ายอาจพยายามจัดฉากว่าเป็นการปลิดชีพตัวเอง เมื่อถูกถามอีกครั้งว่า คุณแน่ใจหรือว่าไม่ได้อยู่ในห้องขณะเธอเสียชีวิต สุไลมานเงียบไปเกือบนาที ก่อนพูดว่า ผมไม่ได้หมายความว่าอยู่ทั้งคืน ผมแค่ ไม่รู้ว่าเธอจะทำแบบนั้น ประโยคนี้ในสายตาของอัยการ หมายถึงการรู้ว่ามีบางอย่างจะเกิดขึ้น และอาจไม่ได้ป้องกันหรืออาจเกี่ยวข้องโดยตรง หลังการไต่สวนตลอดหลายวัน และพยานหลักฐานที่รวมตั้งแต่ภาพกล้องวงจรปิด ผลชันสูตร ข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือ รวมถึงคำพูดที่ไม่สอดคล้องในคำให้การของ สุไลมาน ตำรวจจึงยื่นเรื่องต่ออัยการเพื่อขอฝากขังในขั้นตอนสอบสวนเพิ่มเติม ศาลในเมืองละฮอร์พิจารณาคำร้อง และมีคำสั่งให้ควบคุมตัวสุไลมานไว้ในระหว่างสอบสวน โดยยังไม่ตั้งข้อหาชัดเจนในขั้นแรก แต่ระบุชัดว่า มีข้อสงสัยเพียงพอว่าผู้ต้องสงสัยอาจเกี่ยวข้องโดยตรงหรือโดยอ้อมกับการเสียชีวิตของผู้เสียชีวิต ครอบครัวของตัยยาบา ยืนยันหนักแน่นว่าเธอไม่มีปัญหาทางจิตใจ ไม่มีความคิดปลิดชีพตัวเอง และเพิ่งเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่มีเหตุผลที่จะจบชีวิตหลังแต่งงานไม่ถึงสองสัปดาห์ พ่อของเธอกล่าวในห้องพิจารณาคดีว่า ลูกสาวผมโทรมาหาผมก่อนหน้าแค่คืนเดียว เธอบอกว่ากลัว เธอไม่ใช่คนจะทำอะไรแบบนั้น สถานะของคดี ยังอยู่ในกระบวนการสอบสวน ยังไม่มีคำฟ้องหรือคำพิพากษาขั้นสุดท้าย สุไลมานถูกควบคุมตัวเพื่อรอผลสอบสวนจากพนักงานอัยการ ตำรวจยังเก็บหลักฐานเพิ่มเติมเช่นผลตรวจจากพยานแวดล้อม และผลพิสูจน์วัตถุพยานในห้อง คดีนี้จึงยังไม่สามารถสรุปได้อย่างเด็ดขาดว่า เป็นการปลิดชีพตัวเองหรือเป็นการกระทำของผู้อื่น แต่ในสายตาของสังคม โดยเฉพาะกลุ่มสิทธิสตรีในปากีสถาน ได้ยกกรณีนี้ขึ้นเป็นตัวอย่างของ การแต่งงานที่ไม่ปลอดภัย และความรุนแรงที่ถูกปิดเงียบในชีวิตคู่ช่วงเริ่มต้น และสำหรับครอบครัวของเธอ ยังคงรอเพียงคำตอบเดียว ว่าเธอจากไปเพราะอะไร และคนที่อยู่ในห้องกับเธอคืนนั้น บอกความจริงทั้งหมดแล้วหรือยัง กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ฟังเรื่อยๆ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ สวัสดีครับ